วันนี้นะครับมาเกี่ยวข้าวโพดนะครับ หลังจากที่ฝนหยุดตกลงไปแล้วนะครับ เมื่อสักครู่นี้ฝนได้ตกลงมานะครับ ก็มีคนนะครับ เก็บนะครับข้าวโพดหล่นนะครับ เพื่อที่จะเอาไปใส่ปากนะครับ ให้มันปั่นขึ้นไปนะครับ ต้องเก็บนะครับ เพราะว่าเราก็ทำค่อนข้างยากมาเหมือนกันนะครับ ราคาข้าวโพดช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะดีหน่อยนะครับ ชาวไร่ชาวสวนก็ต้องทำให้เต็มที่ครับผม อันนี้กำลังเกี่ยวครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ สำหรับเกี่ยวข้าวโพดวันนี้ คนขับใจเย็นครับ ไม่รีบนะครับ ฝนก็ออกไปแล้ว แดดมานะครับ เกี่ยวแบบยาวๆไปเลยครับช่วงนี้ เพราะว่าก็ใกล้หลายเจ้าก็เกี่ยวกันเยอะแล้วนะครับข้าวโพด เป็นช่วงที่ต้องเก็บเกี่ยวแล้วครับ ดูจังหวะนะครับ การเกี่ยวนะครับ นี่ครับ ปาก ดูหมุนตัวครับ หมุนตัว หมุนตัวเพื่อจะตั้งหน้าใหม่นะครับ ก็ต้องค่อยๆเกี่ยวไปนะครับ ให้ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ ช่องพาทำพารวยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ